สวัสดีค่ะ
น้องคะพี่ฝังเข็มไปเมื่อวานพี่ปวดพี่ระบมมากเลยไม่หายสักที
วันนี้คุณพี่ระบมมากไหมคะ ถ้าระบมมากทางคลินิกมีกายภาพเลเซอร์ลดอาการปวดก่อนได้นะคะ
น้องคะพี่มาไกลพี่ขอนิดนึงได้ปะไม่เอาแบบเนี้ย
พี่อยากทะเลาะเหรอ
นิดนึงนิดนึง
คุณพี่คะ เข็มมันแหลมนะ เข็มมันแหลมนะคะ มันก็ต้องมีระบมบ้าง ระบมบ้าง สัก2-3 วัน คุณพี่ได้ประคบเย็นไหมคะ
ก็ประคบนะแต่มันก็ยังปวดอยู่เลยอ่ะ
ฝังเข็มคุณพี่ไปออกกำลังกายหรือว่าไปยกของหนักอะไรไหมคะ
ก็มีบ้างแหละก็มีบ้างแหละ
นั่นไง เป็นประเด็นที่ทำให้คุณพี่ปวด
โอเคพี่สบายใจแล้วเดี๋ยววันหลังพี่มาใหม่นะ
ขอบคุณมากค่ะ แบบนี้โอเคนะคะคุณพี่
ค่ะ โอเคค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ฝังเข็มไปแล้วนะคะ ร่างกายจะเข้าสู่โหมดฟื้นฟู ฉะนั้นแล้วคนไข้ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ งดออกกำลังกายที่หักโหมเกินไป ควรหลีกเลี่ยงพวกอาหารเย็นจัดเป็นเวลาอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงค่ะ และหลังฝังเข็มบางท่านอาจจะมีอาการระบมได้ สามารถประคบเย็นเพื่อบรรเทาอาการปวดได้เลยนะคะ หากท่านใดมีอาการปวดอย่าปล่อยให้เป็นเรื้อรังนะคะ เข้ามาปรึกษากับพวกเราได้ที่ปราณธรการแพทย์ทั้งสองสาขาเลยค่ะ ให้พวกเราช่วยดูแลนะคะ
我想你。